พูดถึง Employee Engagement ซึ่งก็คงไม่ได้หมายถึง การมีส่วนร่วมของพนักงานอย่างเดียวนะครับ ที่จะทำงานในองค์กร เพื่อให้งานขององค์กรนั้นบรรลุเป้าหมาย แต่ส่วนที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีความพอใจในการทำงาน แล้วก็แรงจูงใจต่างๆ รวมถึงการมีส่วนร่วม เพื่อทำให้ องค์กรนั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเจอ สภาวะหรือว่าสถานการณ์แบบไหนก็ตาม นะครับ แม้กระทั่งอยู่ในยุคสภาวะ เศรษฐกิจเช่นนี้ การมีส่วนร่วมของพนักงานและมีกำลังใจ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้อง ดูแลแล้วก็ เอาใจใส่บุคลากร แล้วก็พนักงานด้วยนะครับ เพราะว่าองค์กรไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยองค์กรอย่างเดียว แต่องค์กร ขับเคลื่อนด้วยทรัพยากรหลายๆอย่างหลายๆด้าน ที่ ผู้บริหารควรจะต้องมีมุมมอง นะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ จะทำให้งานของเราราบรื่น แล้วก็มีพลัง ที่สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้า ได้ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม องค์ประกอบหลักสำหรับการทำงาน เอ่อเป็นทีม แล้วก็ การมีหัวใจ เป็นดวงเดียวกันนั้นที่จะทำให้ งานบรรลุเป้าหมาย นะครับ ก็คือบุคลากรหรือว่า employee ในองค์กรนั้นนะครับ จะต้องมี engagement ก็คือมีส่วนร่วมในเรื่องของ เอ่อจะต้องเข้าใจในความหมายแล้วก็คุณค่า เอ่อของตัวเองนะครับ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในการที่จะ เอ่อขับเคลื่อน แล้วก็ได้ส่งมอบประโยชน์หรือว่าความสามารถ ในการ ขับเคลื่อนองค์กร ไปข้างหน้าด้วยนะครับ เพื่อให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย แล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วก็การยอมรับ ซึ่งจะต้องได้การรับการยอมรับจากหัวหน้างาน แล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วย เพราะหลายครั้งที่ บุคลากรที่ไม่สามารถที่อยู่กับองค์กรได้ ก็คืออาจจะมีการลาออกโดยให้เหตุผลกับทาง เอช อาร์ ว่า ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ นั้นอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ ฉะนั้นแท้ที่จริงแล้วบางทีเราก็ต้องมองกลับ ย้อน มาดูอีกทีหนึ่งว่าบุคลากรเราดูแล เพียงพอไหม นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับก็คือมีโอกาสเติบโต คือ growth development นะครับ มีโอกาสเรียนรู้ฝึกอบรม แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในอาชีพ ฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องสอดคล้องไป ไม่ว่ายุคนี้เศรษฐกิจมันจะ รัดตัว อย่างไรหรือว่า ค่าเงินมันจะถูกลงมากๆนะครับหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันรุมเร้าเข้ามาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องการให้บุคลากรมีกำลังใจที่จะพาองค์กรขับเคลื่อนไปข้างหน้าเหมือนกับวิกฤตหลายๆครั้งที่ผ่านมาที่ ทุกองค์กรนะครับแล้วเราก็สามารถผ่านมาได้ด้วยดี นะครับและอย่างที่สี่ก็คือความสมดุลในชีวิต นะครับ work life balance จริงๆอาจจะใช้ไม่ได้ นะครับมันก็ต้องดู ความเหมาะสมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อาจจะมีคนหลายเจเนเรชันนะครับที่แตกต่างกันเวลามาทำงานร่วมกันก็อาจจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นทำอย่างไรนะครับจะให้ ตรงนี้เกิด engagement หรือการมีส่วนร่วมเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับนั่นก็คือเราจะต้องดูนะครับแล้วสุดท้ายก็คือความภาคภูมิใจ นะครับที่บุคลากรดังกล่าวนะครับมีส่วนหนึ่ง ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญขององค์กรนะครับไม่ว่า อายุจะสี่สิบห้าซึ่ง วัยเกษียณอาจจะเข้ามาเยือนใกล้ๆเร็วๆนี้นะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งเราจะต้องส่งเสริมแล้วก็ให้คุณค่าสำหรับคนเหล่านี้นะครับให้อย่างถูกต้องและเหมาะสมเพื่อที่จะได้มีส่วนขับเคลื่อนองค์กรต่อไปเพราะในบางครั้งการ lay off หรือว่าการเกษียณก่อนกำหนดเวลามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไป นะครับฉะนั้นถ้าต่างคนต่างฝ่ายเข้าใจกันองค์กรเข้าใจบุคลากรบุคลากรก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อกับองค์กรด้วยเพื่อที่เราจะได้ขับเคลื่อนกันไปข้างหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ บุคลากรทุกคนแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับองค์กรทุกองค์กรครับ